สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีน สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ ครูจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับ การอ่านอักษรย่อนะคะ การอ่านอักษรย่อ การอ่านอักษรย่อนะคะก็คือ ตัวอักษรนะคะที่ใช้ย่อคำหรือข้อความให้มันสั้นลงนะคะเด็กๆ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเขียน โดยจะมีเครื่องหมายนะคะ มหัพภาคนะคะ ก็คือเครื่องหมายที่เป็นจุดนะคะเด็กๆ กำกับไว้ท้ายอักษรย่อ การอ่านนะคะ อักษรย่อต้องอ่านเป็นคำเต็มนะคะ เวลาเราอ่านเราต้องอ่านเป็นคำเต็มนะคะ แต่เราสามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้นะคะ อย่างเช่นมาดูตัวอย่างคำนะคะเด็กๆ อย่างเช่นคำแรกนะคะ ถอจุดนะคะ ถอถุงนะคะ ย่อมาจากถนนนะคะ
ถนน
เด็กๆเคยเห็นไหม เวลา เราเขียนนะคะ ส่งจดหมายไปรษณีย์นะคะ เราอาจจะใช้อักษรย่อในการเขียน เพื่อจะช่วยลดนะคะ ช่วยลด การเขียนที่ยาวนะคะ
ถนน
อ่าต่อมานะคะ คำว่า
อาจารย์
อาจารย์นะคะ จะใช้อจุด ออ่างแล้วก็จุดนะคะ อาจารย์ ต่อไปนะคะคำต่อไป
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะคะ เราจะใช้อักษรย่อคือรอเรือพอพานจุดนะคะ รอพอจุดนะคะ ย่อมาจากโรงพยาบาลนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆน่าจะเคยเขียนเดือนนะคะ เป็นอักษรย่อ
มีนาคม
มีนาคมนะคะ เวลาเราเขียนเป็นอักษรย่อก็คือ มอม้าสระอี จุดคอควายจุดนะคะ
มีนาคม
อ่ะ ตัวอย่างคำนะคะ ก็คือเป็นคำ ที่ เราสามารถเขียนเป็นอักษรย่อได้นะคะ ก็จะมีคำว่าถนน คำว่าอาจารย์ คำว่าโรงพยาบาล คำว่ามีนาคม และก็มีอีกหลายๆคำนะคะะมาดูกัน มาดูตัวอย่างคำนะคะ อีกสามคำเพิ่มเติมนะ อย่างเช่นคำแรก
แพทย์หญิง
แพทย์หญิงนะคะ เขาจะใช้อักษรย่อคือพอพาน ยอหญิงนะคะ แล้วก็จุด
แพทย์หญิง
แพทย์หญิงนะคะ ต่อมาเดือนนะคะ
สิงหาคม
สิงหาคมนะคะ อักษรย่อคือสอเสือจุดคอควายจุดนะคะ อ่ะคำนี้นะคะ
ถนน
เราเรียนรู้ไปแล้วเนาะคำว่าถนนนะคะ ก็คือถอถุงจุดนะคะ ซึ่งครูนะคะได้ยกตัวอย่างคำมาให้ทั้งหมดนะคะ ประมาณสิบคำ ซึ่งการใช้อักษรย่อเนี่ยมีมากมายเลย พวกเราสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติม ได้จากการค้นคว้านะคะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่ะเด็กๆ มาดูข้อควรระวังนะคะคำบางคำใช้อักษรย่อเหมือนกัน ดังนั้นต้องอ่านข้อความที่อยู่รอบๆอักษรย่อให้ดี เพื่อให้อ่านได้อย่างถูกต้องอ่าแสดงว่าจะต้องมีบางคำนะคะที่ใช้อักษรย่อเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า โรงเรียน โรงเรียนนะคะ ปัจจุบันนะคะ เราจะใช้เป็นรอ รอจุดนะคะ อย่างเช่น พรุ่งนี้ฉันต้องไปรอรอจุด เพราะเป็นวันเปิดเทอม เราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่า รอรอจุดหมายถึงโรงเรียนนะคะ ต่อมานะคะ ที่ใช้คำว่า รอรอจุดนะคะ ก็จะมีคำว่าโรงแรมนะคะ เด็กๆต้องสังเกตประโยคให้ดีนะคะ อย่างเช่น แม่จองรอรอจุด เพื่อไปเที่ยวในวันหยุดสงกรานต์นี้นะคะ รอรอจุดหมายถึงโรงแรมนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าถึงแม้ถึงแม้นะคะคำว่าโรงเรียนกับโรงแรมนะคะ จะใช้รอรอจุดเหมือนกัน แต่เราสามารถแยกได้จากการดูบริบทของประโยคนะคะ เด็กๆมาดูงานกันนะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของพวกเราและให้พวกเราได้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ อักษรย่อนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเติมอักษรย่อของคำต่อไปนี้ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวย่อก็คือเด็กๆคิดซิ ก ท ม ใช่ไหมคะ จุด อ่า ดังนั้น อ่ะ มาดูคำที่สอง คำว่าโรงพยาบาล เมื่อกี้ครูได้สอนไปแล้วนะคะ ก็คือ รอ พอ จุด ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำอื่นๆนะคะ เด็กๆสามารถที่จะไปค้นคว้าเพิ่มเติมและมาเขียนเป็นอักษรย่อให้ถูกต้องนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถที่จะสอบถามครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ